ผลงานของโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณครับก้าวเด้งซูจีบะหมี่เกี๊ยวเจอกับซัมป่างามปอประมุขในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสองปอนด์ กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีในคู่นี้กรรมการชุมพลอินตะยศครับก็ถือว่าเป็นดาวรุ่งรุ่นใหม่ในสายศึกของโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณครับ ทางด้านของชายสุโขทัยครับขึ้นมาถอดมงคลให้กับทางด้านของมุมแดง นั่นก็คือก้าวเด้งซูจีบะหมี่เกี๊ยว ปล่อยตัวยกที่สามมาตลาดหลักทรัพย์ก้าวเด้งต่อ สองหนึ่ง ครับ แทงเข่าซ้ายครับ ซัมป่างาม ก้าวเด้งตีขวาครับเจอขวาของซัมป่างามครับ ก้าวเด้งไปเข่าซ้าย นี่เป็นผลงานโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณนะครับ เก็บค่าดูค่าชมได้นี่โอ้โหเรียกว่าทะลักจริงๆนะครับ เกือบ เก้าแสน บาทครับชาวต่างชาติหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดคนขยับเข้าหาครับเจอกำปั้นขวาของก้าวเด้งซัมป่างามขอสู้ในครับตีเข่าซ้าย ก้าวเด้งรัดแทงขวาครับเด้งตีครับ ซัมป่างามแทงซ้ายครับเจอศอกโอ้โหนี่แหละครับ เสียบซ้ายไปขวางแทงซ้ายแทงซ้ายครับ ซัมป่างามแทงเข่าซ้ายครับเจอศอกขวาของก้าวเด้ง ตีเข่าซ้ายครับซัมป่างาม โอ้โหร้อยสองปอนด์คุณภาพครับแบบนี้ครับโอ้โหเสียบซ้ายก้าวเด้ง แข้งขวาครับก้าวเด้งครับ เจอขวาคืน ตีเข่าขวามาครับก้าวเด้ง ขวางด้วยซ้ายซัมป่างามไม่หยุดครับโอ้โหเจอศอกโอ้โห มันหยดติ๋งอีกคู่หนึ่งแล้วครับ หมดยกสามขึ้นยกสี่ตลาดหลักทรัพย์ เสมอซัมป่างามครับเปลี่ยนเสิร์ฟแล้วครับ จากต่อแพง สองหนึ่ง ครับก้าวเด้ง เดินเข้าหาต่อครับซัมป่างามขึ้นในทำได้ดีครับ ก้าวเด้งเดินครับอ่าอ้าวแข้งต่อแข้งครับแข้งต่อแข้งเอาดึงหลบวางแข้งซ้ายครับกำปั้นขวาไม่ถึงครับก้าวเด้งแข้งขวามาสวยครับเจอเข่าซ้ายของซัมป่างาม ลูกศิษย์ของทนายแก้ กำนันแก้นะครับ ประมุขโรจนตันตอนนี้เป็นอบตไปแล้ว ขยับเข้าหาครับก้าวเด้งวางแข้งขวาครับ ซัมบางามไม่แลกครับยกนี้ครับออกมาตั้งรับครับวางแข้งขวาครับก้าวเด้งต้องเดินครับแทงเข่าขวาเจอเข่าขวาของซัมปางามครับ แม่ดึงมาแล้วแทงขวาสวย ตีเข่าขวาครับ ก้าวเด้งโต้คืนอ้าวซัมปางามไปเข่าซ้าย ฟันศอก ฟันศอกครับก้าวเด้ง แม่กดแขนแล้วแทงซ้ายครับซัมปางามครับ ก้าวเด้งพยายามจะตีครับก็โดนขวางไว้ก่อน ขยับเข้าหาต่อครับก้าวเด้ง ลอยกว่านิดเดียวนะครับวางแข้งซ้ายครับ ซ้ายหน้า กำปั้นขวาครับแม่ซำป่างามยังไงครับตั้งรับวางแข้งซ้ายครับซ้ายหน้าเช่นเดียวกันครับซ้ายอีกทีหนึ่งครับเจอซ้ายคืน ก็คู่ขี้ใกล้เคียงครับโอ้ยแข้งขวาสวยครับแต่ว่าต่อยไม่โดนครับก้าวเด้งซำป่างามแทงเข่า กดแขนและแทงครับ เสียบเข่าขวาไปครับ เสียบขวาอีกทีหนึ่งครับเสียบขวาครับโอ้โหกดแขนและแทงดีครับแม่เข่าซ้ายดอกนี้ก็จังหนับทีเดียวครับ โอ้ในดูดีเหลือเกินครับซำป่างามปอประมุข กรรมการชุมพลแยกออกมา ถึงรสชาติจริงๆครับแม้ว่าจะเป็นมวยเวทเล็กๆแข้งซ้ายเจอกับปั้นขวาของก้าวเด้งครับ โอ้ตั้งแขนและแทงเข่าขวาแทงเข่าซ้ายครับโอ้โหเลือกออกครับ ซำป่างามครับแทงเข่าซ้ายแทงเข่าซ้ายครับโอ้โหในดีกว่าครับแบบนี้ ในดีกว่าแล้วครับก้าวเด้งพยายามสู้ครับแต่ว่าเจอเข่าซ้ายของซำป่างามเนื้อเนื้อเน้นๆนะครับ ก้าวเด้งขยับ แข้งซ้ายนำเจอแข้งซ้ายคืนเอามีกำปั้นอีก งัดศอกขวาครับ เสียบเข่าขวา เสียบซ้ายโต้ครับเจอซ้ายคืน โอ้โหเรียกว่าเหนื่อย เหนื่อยง่ายหายเร็วครับแทงเข่าซ้ายครับซำป่างามแข้งขวาครับซำป่างามตีเข่าซ้ายมาครับเนี่ยครับลูกนี้ครับลูกทีเด็ดของเขาเลยครับกดแขนแล้วแทงครับเลือกออกครับเนื้อเนื้อเน้นเน้นครับ โอ้โห ตลาดหลักทรัพย์หมดยกสี่ขึ้นยกห้านี่อยู่ที่ทางด้านของเจ้าซำป่างามได้เปรียบไกลแล้วนะครับประมาณห้าสิบช่วงตัวครับ แล้วก็รู้แล้วครับว่าในดีกว่าครับก็พยายามมารัดเผาเวลาไว้ก่อนในยกสุดท้าย กำปั้นแล้วครับก้าวเด้งแข้งซ้ายแม่ดึงหลบไม่พ้นอีก ในครับในนี่เสร็จเลยครับ ถ้าเกิดจะไปดวลเข่านู่นออกพรรษาครับ ไม่รู้จะชนะไม่ชนะ สบายใจแล้วครับแบบนี้ครับกองเชียร์ของซัมป่างามปอประมุข ก้าวเด้งขยับนะครับแม่ต่อยไม่โดนเจอแข้งวางแข้งซ้ายไปก่อนครับ โอ้แข้งซ้ายครับโอ้โหโดนแต่เอียงครับ มันจำเป็นต้องบวกแล้วนะครับทางด้านของเจ้าก้าวเด้งซูจิบะหมี่เกี๊ยว พยายามจะเด้งสู้เหมือนกันครับก้าวเด้ง แหมชื่อนักมวยนี่ก็แปลกๆเยอะนะครับมีก้าวเด้งมีเก้าแต้ม เดี๋ยวสักวันหนึ่งคงจะมีแปดเด้งบ้างครับ จะฟันศอกก็ตั้งแขนไว้ดี ได้เงื้อนะครับอ้าวกำปั้นขวาก็โดนเหมือนกันครับอ้าวแม่ ซำป่างามก็โต้ด้วยเข่า ตีกองเชิดแล้วนะครับ หมัดมาครับเก้าเด้งแต่ว่าซำป่างามขอกอดรัดเผาเวลาไปเรื่อย กรรมการชุมพลแยกออกมาชักจะท้อไปเลยครับดูฮะ อ่าเอาเอาอีกสักหน่อยเนาะ อ่า โอ้ยฮุกซ้ายมาหมดยกครับหมดยกครับ ใส่กันมันหยดติ๋งเลยครับ กรรมการชุมพลอิตายศครับรวบรวมคะแนนไม่มีปัญหาด้วยประการทั้งปวงครับ เก้าเด้งนี่สีหน้าแววตานี่ผิดหวังตัวเองชูมือไปที่ซำป่างามปอประมุขครับเข่าเหนียวกว่าครับเป็นฝ่ายชนะคะแนน
เป็นฝ่าย And his opponent